เดี๋ยวตกลงกันเองเลยนะครับมีเวลาเก้าโมงเช้า
อันอันแอร์พอดได้ผมเนี่ย
ก็คุยกับ
มึงเรียกเมียเสร็จแล้วนี่น้อง
อยู่ใต้ใต้ตัวเนี่ย
ใส่
ใต้ตัวเนี่ย
ไม่เห็นดิ
ใต้ตัวอะไร
หายหยังเกาะ
หายยัง
แอร์พอดไอ้
มึงนี่ประจำเฮ็ดหายประจำ
เออเป็นหนังด่าคือไม่อยู่ตั้งสี่อ้าว มันลางด่างแล้วบัดเนี้ย
ก็ก็ก็
โอ้ย